สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถตู้ทึบ1คัน แหมคันนี้แต่งไม่เบาเลยนะฮะจะพาเพื่อนๆมารีวิวรถรีโวครับคันนี้เป็น 2.4 นะฮะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องยนต์ก่อนโอ้โห เหลือแค่นี้ครับให้เพื่อนๆดูครับนี่ฮะ ปาด วัยรุ่นนี่แต่งรถกันได้สุดยอดจริงๆสมัยนี้ดูสิมีอะไรนะก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่ดู โอ้เทอร์โบใหญ่ไม่เบาเลย มาเราพบกับเจ้าของรถนิดนึงนะสวัสดีครับน้องไผ่
ครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยแล้ว
สวัสดีครับไผ่รหัสดาว702ครับผมอายุ19ปีครับผม
ปาดอายุ19เอง
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยน้องไผ่คันนี้เป็น 2.4 ใช่ไหม
ใช่ครับผมเครื่อง2004ครับ
แต่งอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็มี เขา header เทอร์โบ F55 แล้วก็เดินอินเตอร์ครับผม
โอ้โห
หัวฉีด 2.8
โอ้โห คันนี้นี่เพิ่มพลังมาเยอะอยู่พอสมควร
ใช่ครับ
นะฮะมันต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหอันนี้เป็นรถวิ่งใช้งาน
ใช่ครับใช้งานได้จริงครับ
ได้จริงนะ สเต็ปที่เราทำนี่คือไว้ใช้งานเลย
ใช่ครับผมใช้งานส่งของทุกวัน
โอ้โหรีโวนะฮะดูดิดูแต่งมา F55 ด้วย สุดยอดเครื่องยนต์นี่เราไปทำจากอู่ไหนมาเอ่ย
อู่ช่างเกมโปรสปีดนวมินทร์ครับผม
อู่ช่างเกมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหแม่เจ้าผมจะให้ดูนะฮะเพื่อนๆสายบรรทุกครับนะฮะเดี๋ยวนี้นะเพื่อนๆสายบรรทุกของเรานี่แต่งรถกันไม่เบาเลยนะฮะจะให้ดูครับ ตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะน้องไผ่
ท่อร่วมไอดีครับผม
ท่อร่วมเลยก็คือรวมกันเลยเนาะ
ใช่ครับสร้างขึ้นใหม่
ป้าเป็นงานสร้างใช่ไหม โอ้โหอินเตอร์เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยน
เดี๋ยวยกตัวนี้ลงก็ได้
อ่ะป้ายกได้ด้วยโอ้อินเตอร์ของอะไรเนี่ยลูกเบลเล่เลย
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
โหมันต้องใหญ่ๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ได้ อากาศจะได้เย็น
แม่เจ้าสเต็ปใช้งานนะฮะแต่งขนาดนี้นี่เดี๋ยวขอถามหน่อยเนี่ยแต่งระบบเครื่องยนต์ขนาดนี้นี่หมดไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ๆก็ทำหลายรอบครับพี่ก็หมดประมาณ แสนกว่าๆมีแล้ว
เอาเรื่องแฮะ
เทอร์โบลูกที่สี่แล้วครับตอนนี้
เป็นไงอ่ะมันทนไม่ไหวเหรอ
ใช่ครับผมทนเราไม่ไหวนี่แหละ
ปัจจุบันนี้ใช้ F55 อยู่
ใช่ครับ
โอ้
3,000ขาดไปสามลูกแล้ว อันนี้ลูกที่สี่ขยับขึ้น F5 เลย
ตอนที่มีหลังคาอย่างเงี้ยเคยลองซัดไหมวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ผมวิ่งเต็มที่104ครับ
104
ใจสั่นแล้วไม่ไปแล้ว
อ๋อคือรถมันเร็วเราสู้ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่แล้วหลังคาผมสูงช่วงล่างผมมันแข็งด้วยผมก็เลยไม่กล้าไปเร็วกว่านี้ครับ
ต้องบอกก่อนนะฮะวันคันนี้นะครับนะฮะเป็นรถตู้ทึบนะครับแล้วมีหลังคาสูงหลังคาเราสูงประมาณเท่าไหร่เอ่ย
2.10 เมตรครับ
2.10 เมตรเนาะนะฮะคันนี้เปลี่ยนหน้ามาแล้วนะครับนะฮะนี่ครับโอ้โห ล้อเหลาเชียวนะฮะล้อหน้าเป็นล้อ18เนาะ
ใช่ครับผม
นี่ฮะเป็นล้อ18จานดิสเราก็เปลี่ยนมาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมจานแต่งครับเจาะรูซ้อร่อง
ซื้อมาแพงไหมเนี่ย
คู่หนึ่ง3,500ครับ
โอ้สมบุกสมบันเหมือนกันนะเราเนี่ยนะ
อันนี้ลูกน้องขับไปเบียด
อ๋อเราไม่ได้ขับเองคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะบางครั้งผมจอดรถไว้เงี้ยไปเข้าห้องน้ำไอ้มีคนมาขยับอย่างเงี้ย
อ๋อ245 45 18นะครับ
ครับผม
ใช้ยาง245เนาะชุดหน้าเราโหลดแบบไหนอะ
อืม
เราโหลดไหม
โหลดมาเยอะพี่จนจำไม่ได้แล้วว่ามัน
ไม่ใช่เราเปลี่ยนโช้คหรือว่าเราใส่สตัดโหลด
เปลี่ยนโช้คครับผม
เปลี่ยนโช้คเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโหลดกำลังสวยเลย
ตอนแรกมันโหลดมาแล้วมันเตี้ยเกินไปผมก็เลยยกอะแดปเตอร์ขึ้นมานิ้วหนึ่ง
อ๋อ
ยกขึ้นอีกนิ้วหนึ่ง
ใส่แผ่นรองนิดนึงเนาะ
ใช่ครับทุกวันนี้ต้องหน้าลอยเท่านั้น
หน้าลอยท้ายทิ่มใช่ไหม
ใช่หน้าเชิดหน้าเชิด
หน้าเชิดนะเชิดนะฮะโอ้โห รถวัยรุ่นสมัยนี้จะต้องหน้าเชิดนะครับนี่จะให้ดูทรงด้านหลังนะครับคันนี้วิ่งใช้งานได้จริงน้องไผ่ปัจจุบันนี้วิ่งงานอะไรครับ
วิ่งเป็นขนส่งเอกชนครับผม
เฮ้ยนิ้วรอดไม่ได้ ปาด
ครับ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอน้องไผ่
ใช่ครับ
นิ้วรอดไม่ได้เนี่ยนะรถเองนี่บรรทุกได้กี่ตันเนี่ย
ก็เคย อัดสูงสุด ตอนนี้ถอดแหนบออกแล้วตอนยังไม่ถอดแหนบก็ประมาณ3 ตัน 5ถึง3 ตัน 8ครับ
โอ้โห3 ตันฝาใช่ไหมโอ้โหไหนขอดูสเต็ปแหนบหน่อยดิปาด
ใช่
สุดยอดแฮะคันนี้
แต่ก่อนมีแหนบ8ตัวตอนนี้ถอดออก4
โอ้โห
เพราะไม่ไหวมันติดเลย
มันเตี้ยจัดใช่ไหมมันติดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแหนบชุดบนมีประมาณ2แผ่นนะครับ ชุดล่างมีประมาณ1 2 3 4 5 5หรือ6นี่แหละครับ6แผ่นครับ
ห้า
อู้5แผ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห เฮ้ย ใส่ล้อ18ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ล้อหลังเป็นล้อแท้ครับพี่เพื่อ รับแรงกระแทกด้วยของเลนโซ่
มันรับน้ำหนักได้ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันผมว่ามันแข็งกว่าล้อธรรมดานะ
อ๋อในทรงล้อแม็กแบบนี้และยางตัวนี้นี่เคยบรรทุกหนักสูงสุดได้เท่าไหร่เนี่ย
ตอนที่ถอดแหนบออกแล้วตอนนี้ผมเคยบรรทุกอยู่2 ตัน 5
2 ตัน 5ได้ใช่ไหม
ครับผมแต่ก่อนผมใส่แหนบผมก็บรรทุก3 ตันผมก็ใส่แม็กตัวนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โห หน้าเชิดท้ายทิ่มดูครับนิ้วรอดไม่ได้
แต่ว่าวิ่งบรรทุกหนักๆวิ่งไม่ไกลครับวิ่งแค่10
แม่เจ้า
20 กว่าโลเอง
อ๋อเราวิ่งงานใกล้ๆเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ฮะรหัสดาว702ครับน้องไผ่ของเรานะฮะแอบส่องดูด้านท้ายนิดนึงป๊าดเตี้ยมากๆเลยโอ้โห ดูครับ ให้ดูทรงแหนบครับตอนนี้เรามีงานอยู่บนรถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แหนบเลยแอนเลยเนาะ
ประมาณ ตันไม่เกินตัน 2ครับ
โอ้โห ตันกว่าๆนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าสเต็ปใช้งานของเขานะฮะวัยรุ่นต้องแบบนี้ครับใช้แผ่นรองเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย
กล่องโหลด2 นิ้วครับผม
กล่องโหล ด2 นิ้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแม่เจ้า โอ้เอาเรื่องแฮะวัยรุ่นสมัยนี้ยอมกลัวเลยฮะนี่จะให้เพื่อนๆได้ดูโฉมรถครับดูนะฮะดูล้อหลังนี่เห็นเป็นไง ทางอลังการนาซาไม่ว่าแถม ชิดซุ้มเลยนิ้วรอดไม่ได้นะครับดูดิ ถามจริงมันต้องแบบนี้เลยใช่ไหมวัยรุ่น
ใช่ครับมันต้องแบบนี้ครับ
ใจรักเหรอ
ใจมันรักครับผม
ถ้าเอาเป็นแบบสเต็ปเดิมๆอย่างนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม ล้อหลัง14ใส่ยาง XCD อย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหม
ผมขี้เกียจกระโดดขึ้นท้ายรถครับเวลาเปิดส่งของให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
อ๋อคือเราจัดทรงมันเตี้ยเราจะได้ขึ้นท้ายรถง่าย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือแค่นี้ก็อยู่ประมาณแค่เอวเนาะ นี่ฮะอยู่แค่ประมาณแค่เอว
ใช่ครับผมประมาณเอวนิดๆครับ
เวลาเราขึ้นรถง่ายอ๋อผม เคยไปรีวิวน้องๆที่อยู่แถวระยองเขาก็บอกว่าที่ทำท้ายต่ำๆเพราะว่ามันขึ้นรถง่ายเราจะต้องโดดขึ้นโดดลงอยู่เรื่อย
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ ขอถามนิดนึงทำไมถึงเลือกรีโวตั้งแต่แรก
อืมพ่อบังคับ
เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมล่ะ
พ่อเขาชอบโตโยต้าเพราะว่าที่บ้านก็มีไมตี้เอ็กอยู่
อ่า อืม
ตั้งแต่รุ่นปู่แล้วครับ
เฮ้ยไฟท้ายสวยอะลองเปิดไฟดูหน่อยดิเมื่อกี้เห็นมีไฟท้ายสวยๆ
ได้ครับ
นี่ฮะโอ้โห คู่เท่าไหร่เนี่ยนายไพ ปาดคักแท้
คู
คู่เท่าไหร่เนี่ย
่ 4,000ครับผม
4,000 ปาด เป็น LED สวยๆเลยเนาะ
ครับ
ไปซื้อที่ไหนเนี่ยหรือว่าสั่งในเพจได้
ผมเข้าไปซื้อที่คลองถมเซ็นเตอร์ครับ
โอ
ซื้อที่ร้านเขาเลย
้ แม่เจ้าเรานี่แต่งรถไม่ธรรมดาเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ คันนี้นี่กี่ปีแล้วเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย
2 ปี 3 เดือนครับ
2 ปี 3 เดือนโอ้โหสุดจริงๆฮะคันนี้ ดูดิ นิ้วรอดไม่ได้นะครับนะฮะใส่ล้อ18บรรทุกได้ 2-3 ตันก็บรรทุกได้นะครับ สุดยอดจริงๆคันนี้ไม่ธรรมดาเลย วิ่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงมั่งตั้งแต่ตอนที่เราแต่งเครื่องยนต์มาเป็นไงมั่ง
แต่งเครื่องยนต์ก็ ซิ่งยิ่งกว่าเดิมอีกครับเวลา
ซิ่งยิ่งกว่าเดิมใช่ไหม
มัน
โอ้
เร่งแซงได้ทันใจอะครับ
เออคือเราต้องแต่งนิดนึงเพื่อให้มันเร่งดีใช่ไหม
ใช่ครับผม
อัตราการออกตัวมันจะได้ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ป๊าดดูสิครับอ่ะเดี๋ยวขอเปิดชมหน่อย
ได้ครับผม
มาเดี๋ยวขอชมนิดนึงนะเบาะเคอร์กี้
ใช่ครับ
เฮ้ย กี่บาทเนี่ย ประมาณ
อันนี้ผมใส่มา5,500ครับ
ป๊าดมันนั่งลำบากไหมเนี่ย
ก็ ลำบากอยู่พี่ตอนขึ้นตอนลง แต่พอนั่งแล้วมันนิ่มครับพี่มันมีผ้า
เหรอ
ถ้าคนไม่ใส่ผ้ามันก็จะปวดตูดปวดหลังหน่อย
เวลา โอ้ สุดยอดแท้ดูดิดูเบาะเขาเลยโอ้ยไปซื้อมาจากไหนเนี่ยเบาะเนี่ย
อันนี้ผมสั่งมาครับพี่
โอ้มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
ป๊าด สุดยอด
ครบชุดเลย5,500
ครบชุด 5,500 เนาะโอ้โหมีเครื่องเสียงด้วย
ครับ
ต้องมีกันนิดนึง เอ๊ะเครื่องเสียงเรานี่ แต่งมานี่เราพอที่จะเอาไปแบบออกงานได้ไหม
อ๋ออันนี้ไม่เลยพี่ไม่เคยออกงานเลย
เอาไว้แค่ฟังตัวเองเฉยๆ
ใช่ครับผมไว้ฟังไว้กินในวงเล่าประมาณนี้
อ๋อแจ๋วนะฮะก็ถือว่ามีนิดนึงก็ดีเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหพวงมาลัยซิ่งด้วยนะครับแน่นอนจริงๆคันนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยรถวัยรุ่นนะจะต้องมีนะครับนะฮะดูด้านบนนี่ป๊าด มีทุกอย่างที่เขามีนะฮะ เอ๊ สุดยอดนู่นดูฝั่งนี้นี่ โอ้โห ปัจจุบันที่เราวิ่งงานอยู่นี่ก็คือวิ่งงานให้กับบริษัทเนาะ
ใช่ครับ
งานที่บริษัทเนี่ยขอถามนิดนึงทุกวันนี้เราต้องขึ้นงานเองลงงานเองไหม
ใช่ครับขึ้นเองลงเองครับ
เหนื่อยไหมวันวันหนึ่งเนี่ย
ก็เอาเรื่องอยู่ครับพี่
เอาเรื่องเหรออุ้ยลองเอาฝากระโปรงลงดิปาดฝากระโปรงสวยด้วย ของอะไรเนี่ย โอ้โห
ของอาชิคาร์บอนครับ
สุดยอด ปาด เงากิ๊กเลยอะดูดิ ต้องใส่ฝาเป็นฝาคาร์บอนเลยไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมโอ้โหดูดิสวยครับ
แต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มหนาพิเศษคือหนาเหล็ก เพิ่มเหล็กพิเศษกันบิน
อ๋อเรากันบินด้วยใช่ไหมเขาเชื่อมตรงไหนอะ
ใช่ครับกันฝาบิน
เชื่อมด้านในหรือยังไง
ใช่ครับสั่งให้เขาเชื่อมข้างในตรงนี้เลยครับ
อ๋อเรา
จะมีคานเหล็กตลอดเลยนี่ ตรงนี้
ทำไว้เพื่อกันบินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับให้มันหนักข้างหน้าไว้
เพราะว่าไอ้ฝากระโปรงทั่วๆไปก็เคยเห็นมันบินเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะว่า
ใช่ครับแต่กิฟล็อกก็มี
อ๋อเราก็เลยคือเสริมความแข็งแรงให้มันนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยเอาเรื่องแฮะคันนี้นี่แต่งไปแต่งมานี่รวมๆ200,000แล้วนะเนี่ยทำเล่นไป
ก็ ใช่ครับพี่อะไรสับเปลี่ยนเรื่อย
ได้นะ <laughs> วัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นสร้างตัวนะครับนะฮะชอบรถนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอารถมาแต่งเพื่อการใช้งานแล้วก็ทำมาหากินได้ ถามหน่อยตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยใครแนะนำให้เข้ามาวิ่งงานไซส์แบบนี้ครับ
ๆก็ตอนแรกผมวิ่งกับรุ่นพี่ตัวเองครับ พอวิ่งไปวิ่งมารุ่นพี่ออกปุ๊บผมก็เลยขึ้นเป็นผู้จัดการแทนเลย
ลองวิ่งเองได้เลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ครับ ออกรถมาวิ่งเองเลย
ทุกวันนี้เราใช้รถเนี่ยวิ่งแล้วก็หาเงินเลี้ยงตัวเองได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เก่งนะเนี่ยอายุ19เองไม่น่าเชื่อว่า โอ้เก่งมากเก่งมากนะครับนะฮะสุดยอดนะครับขยันด้วยนะฮะแล้วก็วิ่งงานตอนนี้คือเราใส่งานแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปส่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเอาไปกระจายกันที่พุทธมณฑลสายสี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไปกระจายกันอีกทีหนึ่งงานตอนนี้อยู่ในรถนะฮะโอเคนะครับนะฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถรีโว่
ใช่ครับ ครับผม
2.4 นะครับเป็นรถของน้องไผ่นะฮะรหัสดาว702ของเรานี่เองนะฮะขอบคุณน้องไผ่มากๆเลยที่มีโอกาสให้มารีวิวนะครับเอ๊ะหลังคานี่เราซื้อมาตอนนั้นประมาณราคาเท่าไหร่
อันนี้ออกมาพร้อมศูนย์เลยครับพี่ศูนย์เขามาให้หมดเลยครับ
อ๋อ คือเราซื้อรถแบบสำเร็จที่ศูนย์แต่งมาให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะครับ แต่งมาไม่เบาเลยฮะคันนี้ดูครับดูสเต็ปนี้ครับหน้าเชิดเชิด ท้ายต่ำเตี้ยแป๊กนิ้วลอดไม่ได้ดูเอาแล้วกันครับวิ่งได้จริงใช้งานได้จริงแม่เจ้ามันต้องขนาดนี้เลยครับนี่นะสไตล์วัยรุ่นนะครับโดนใจเลยโอ้โหผมชอบจริงๆเลยครับดูสิครับนิ้วลอดไม่ได้ <laughs> นิ้วแย่ไม่ได้ครับนะฮะล้อ18ด้วยบรรทุกได้จริงนะฮะ 2-3 ตันก็จัดมาแล้วนะครับนี่แหละครับนะสไตล์การแต่งรถนะครับนะฮะของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผมเจอรถแต่ง ในการบรรทุกหรือรถทั่วๆไปที่เอามาใช้ทำมาหากินได้นะครับผมจะลองมาทำคลิปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางเนาะอันไหนดีก็ว่ากันไปอันไหนไม่ดีก็อย่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันว่านี่คือ step การใช้งานของเพื่อนเราเขาแต่งรถกันแบบนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่โอ้โหดูไฟท้ายแหม่ชอบจริงๆเลยครับคู่นี้นะฮะดูดิสวยมากนะฮะเอ๊ะไฟท้ายคู่นี้มันเป็นของอะไรหรือยังไงมันเป็นรุ่นไหน
ของรีโวตรงรุ่นเลยครับ
อ๋อรีโวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใส่ได้ตั้งแต่ปี16ถึงปี19เลยครับ
อ๋อ
ใส่ด้วยกันได้หมดเลย
สวยสวยมากนะครับนะฮะดูไฟท้ายโอ้โหอลังการเลยเลิศนะฮะเลิศนะครับโอเคอ้าววันนี้ก็ขอบคุณน้องไผ่มากๆเลยที่เสียสละเวลามาให้รีวิวแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยน้องไผ่สวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องไผ่ด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ